อย่าใช้ความฉลาดที่จะหลอกคนนะคะ ให้ใช้ความจริงใจที่จะชนะใจคน เพื่อนๆคะ เราอะค่ะ อยากที่จะให้คนนะคะมาหลอกเราไหมคะ หลอกให้ความหวังเราว่าเนี่ยจะให้โอกาสดีๆ ให้สิ่งดีๆ ให้กับเรา แต่ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ให้โอกาสเรา แล้วก็เงียบหายไป ซึ่งเขาว่าฉลาดที่จะพูดให้เรารู้สึกดี แต่ความจริงใจเท่านั้นนะคะ ที่จะชนะใจเราได้ แล้วก็ชนะใจทุกคนได้นะคะ ก็คือเวลาที่เราอยากจะจริงใจอะไรกับใคร ขอให้เราอะค่ะ พูดด้วยสัจจะอะค่ะ เพราะสัจจะเป็นบารมีชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ และการที่เรามีสัจจะบารมี แล้วก็มีสัจจะแห่งความมีมิตรภาพเนี่ย มันก็จะทำให้เราอะค่ะ เป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนดีที่ฉลาดแล้วก็ไม่หลอกใคร แล้วก็เป็นคนจริงใจที่น่าชื่นชมแล้วก็ชนะใจคนได้ด้วยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะ Love love.